เนื้อหาในวิดีโอนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่อง หก นิสัยที่จะทำให้เรานั้นเป็นเศรษฐีเงินล้านตั้งแต่อายุน้อยๆเลย เป็นเทรดเดอร์เงินล้านตั้งแต่ตอนที่เรานั้นยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ หก นิสัยนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาคุยกันครับ แต่ว่าก่อนที่เรานั้นจะไปเข้าสู่เนื้อหาผมอยากที่จะฝากโฆษณาของเราก่อนนะครับ Uhas เรามีบริการให้ Signal แล้วนะครับ โดยเรานั้นร่วมเป็น partner กับสุดยอดเทรดเดอร์ทั่วโลก เพื่อให้สมาชิกของเรานั้นสามารถที่จะเข้าถึงเครื่องมือที่ช่วยในการซื้อขายได้ดีที่สุด และสามารถที่จะเข้าถึงเครื่องมือเหล่านี้ได้ฟรี เพราะถ้าเอาตรงๆนะครับเทรดเดอร์ที่เราไปร่วม partner นั้นเขาก็มีบริการ Signal รายเดือนครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนั้นเป็นสมาชิกกับเรา คุณผู้ฟังจะสามารถที่จะประหยัดเงินของคุณผู้ฟังไปได้ปีละหลายหมื่นบาทเลยทีเดียว เพราะเราทำสัญญาเพื่อที่จะให้เทรดเดอร์สมาชิกของเราในประเทศไทยและประเทศลาวนะครับสามารถที่จะใช้บริการเหล่านี้ได้ฟรี ไม่ใช่แค่บริการ Signal เท่านั้นนะครับที่คุณผู้ฟังจะได้รับในการเป็นสมาชิกกับเรา เรายังมีบริการอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับสำหรับสมาชิกของเรา ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ในการเข้าร่วมกิจกรรมแข่งเทรดบัญชี demo ลงทะเบียนเงินปลอมเพื่อมาพิชิตรางวัลเงินจริง ซึ่งมีเงินรางวัลรวมมากกว่า เจ็ด ล้านบาทเลยนะครับและยังมีบริการ rebate คืนค่า spread ให้กับสมาชิกของเรา และบริการอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับที่จะมาในเร็วๆนี้ ผมมีเวลาประชาสัมพันธ์เพียงแค่หนึ่งนาทีดังนั้นเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสนใจอยากที่จะเป็นสมาชิกกับเราสามารถที่จะติดต่อแอดมินของเราได้เลยครับที่ ไลน์ at Uhas Thailand เพราะการเป็นสมาชิกของเราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านและสวัสดีกับ member ที่น่ารักของเราทุกๆท่านด้วยนะครับเนื้อหาในวิดีโอนี้ครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่อง หก นิสัยที่จะทำให้เราเป็นเทรดเดอร์เงินล้านตั้งแต่ตอนที่เรานั้นยังอายุน้อยๆเลยก็ว่าได้นะครับโดยเนื้อหานี้เราได้มาจากช่อง MambaFX นะครับซึ่งเขาก็จัดได้ว่าเป็นหนึ่งในช่องที่พูดถึงเกี่ยวกับการเทรดเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องเลย และเขาก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับก็จะมาแชร์ประสบการณ์ว่า หก นิสัยอะไรกันที่ทำให้เขานั้นกลายเป็น millionaire นะครับนิสัยแรกครับใช้เงินประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการให้รางวัลตัวเอง เขาบอกว่ามีหลายๆคนเลยครับที่ไม่ยอมให้รางวัลตัวเองทำงานหนักเก็บเงินเพียงอย่างเดียว แต่แน่นอนครับสำหรับเขานั้นไม่ใช่แบบนั้นเขาบอกว่าการที่ให้รางวัลตัวเองมันเหมือนกับการที่เรานั้นให้โอกาสที่จะให้ตัวเองนั้นมีความสุขกับสิ่งที่เรานั้นได้ทุ่มเทกับมันนะครับการให้รางวัลตัวเองก็จะทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง แล้วก็มีแรงขับเคลื่อนที่จะทำให้มันเติบโตมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับมันก็จะทำให้เรานั้นมีแรงบันดาลใจที่มากขึ้น มีไฟในการเดินทางตามความฝันของตัวเองมากขึ้นนั่นเองครับข้อต่อมาข้อที่สองครับจิตใจจดจ่ออยู่กับอนาคตที่วาดฝัน เขาบอกว่าเรานั้นจะต้องรู้ว่าเราต้องการอะไร แล้วก็โฟกัสอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะอ่าอยากมีบ้านหลังใหญ่ เราก็ต้องจินตนาการว่าเราจะทำมันสำเร็จ ถ้าเกิดว่าเราทำมันสำเร็จแล้ว เราก็จะมีบ้านหลังใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งแต่ละคนก็จะมีเป้าหมายที่แตกต่างกัน จะเล็กจะใหญ่อันนี้ไม่ผิดนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราพอใจในรูปแบบใด แต่ที่แน่ๆก็คือว่าถ้าเรามีฝันเราก็ต้องจิตใจจดจ่ออยู่กับอนาคตที่เราวาดฝันเอาไว้ด้วยนะครับ ข้อต่อมาครับนิสัยที่สาม โฟกัสที่การพัฒนาตัวเอง โดยส่วนตัวของเขาเองนะครับ MambaFX เนี่ยแม้ดูบุคลิกของเขาเองนะครับจะดูเทรดเดอร์ที่แบบดูไลฟ์สไตล์ดูเท่นะครับน่าจะมีเพื่อนน่าจะมีสังคมอะไรที่ชอบเข้าปาร์ตี้อะไรแบบนี้นะครับแต่เขาบอกว่าเขาแทบไม่มีเพื่อนเลยนะครับทุกวันนี้เพราะว่าเขานั้นมุ่งแต่โฟกัสในสิ่งที่เขาต้องการ มุ่งแต่โฟกัสทำตามความฝันของตัวเองก่อนหน้านี้นะครับเขาบอกว่าเขาเคยมีเพื่อนนะครับแต่ว่าการมีเพื่อนนั้นมันก็มีหลายอย่างที่เขาสูญเสียไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปปาร์ตี้บ้างเพื่อนมายืมเงินบ้างนะครับมันมีหลายๆอย่างนะครับที่ทำให้เขานั้นไม่สามารถที่จะมีเวลาโฟกัสกับตัวเองได้มากพอมันก็เลยทำให้เขานั้นไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้นะครับทุกวันนี้เขาเลยแทบไม่มีเพื่อนเลยนะครับนิสัยต่อมาครับมีบุคคลต้นแบบเขาบอกว่าเรานั้นควรที่จะมีบุคคลต้นแบบด้วยนะอ่าถ้าเกิดว่าเราต้องการอยากที่จะประสบความสำเร็จนะครับเพราะเราก็จะเอาบุคคลต้นแบบเนี่ยมาเป็นตัวอย่างให้เรานั้นเดินทางตามความฝันนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะมีต้นแบบในชีวิตไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจหรือดาราหรือเทรดเดอร์อะไรต่างๆนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็จะมีเนาะทีนี้เมื่อเรามีแล้วนะครับเราก็ตั้งเป้าหมายว่าเราอยากที่จะเป็นแบบเขาเราก็ตั้งเป้าหมายว่าเราอยากที่จะมีแบบเขาและเขานั้นมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรก็เหมือนกับการศึกษาประวัติชีวิตแล้วก็เดินทางตามนั้นนะครับผมเชื่อว่าเราก็ไม่สามารถที่จะเป็นแบบเขาได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกบางทีเราอาจจะเป็นแบบเขาได้ดีกว่าหรือบางทีเราอาจจะเป็นแบบเขาได้แย่กว่าก็ได้นะครับแต่การมีบุคคลต้นแบบก็จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะเห็นแนวทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับนิสัยต่อมาครับนิสัยที่ห้าหลับบนพื้นคอนกรีตจนกว่าจะรวยหรือว่าจนกว่าจะถึงเป้าหมายนะครับอันนี้เป็นคติที่ MambaFX นั้นเขาตั้งกับตัวเองนะครับในตอนที่เขาเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยเขาแทบไม่ได้นอนในห้องนอนเลยนะครับเขาจะนอนที่โรงรถแล้วเขาก็ใช้เวลาสองปีเลยนะครับในการเดินทางตามความฝันเขาแทบไม่ได้นอนบนห้องนอนบนที่นอนนุ่มๆเลยในตอนนั้นอันนี้จะเป็นเหมือนคำเปรียบเปรยนะครับว่าเขาจะไม่ยอมที่จะอยู่สบายจนกว่าเขาจะประสบความสำเร็จนะครับก็จะสู้กันสักตั้งและนิสัยสุดท้ายครับทำตัวเหมือนว่าตัวเองนั้นสำเร็จแล้วรวยแล้วนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่แมมบานั้นเขาทำด้วยตัวเองนะครับก็คือประสบการณ์ของเขาเขาบอกว่าในตอนที่เขายังไม่ประสบความสำเร็จก็คือเขาตั้งเป้าหมายว่าเขาอยากที่จะเป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับก็คือ millionaire millionaire ในที่นี้หมายถึง millionaire ในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับถ้าเป็นเงินไทยก็ สามสิบสี่ ล้านบาทนะครับเขาก็ตั้งเป้าหมายว่าเขาอยากที่จะเป็น millionaire ให้ได้แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่สามารถที่จะเป็น millionaire ได้นะครับก็คือว่าเขายังมีทรัพย์สินไม่ถึงที่จะเป็น millionaire นั่นเองครับแต่เขาก็เริ่มต้นด้วย mindset ที่เขามองว่าเขานั้นถึงแล้วเขานั้นเป็น millionaire แล้วนะครับถ้าพูดง่ายๆก็คือว่ามันเหมือนกับการกล่อมจินตนาการบอกตัวเองว่าเราเป็นแล้วเป็นแล้วมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าการเป็น millionaire เนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะทั้งๆที่ในตอนนั้นก็ยังเป็นไม่ถึงนะครับแต่นี่ผมก็ต้องวงเล็บไว้ว่าอาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกคนเพราะการที่เรานั้นทำตัวรวยมากกว่าฐานะของเราก็อาจจะทำให้เรานั้นยากลำบากก็ได้นะครับอันนี้จึงเป็นหกนิสัยของ MambaFX นะครับไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังนั้นชอบในข้อใดก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้นะครับหวังว่าเนื้อหาในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณสำหรับการรับฟังจนถึงตรงนี้ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับวิดีโอหน้าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรอย่างไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ
Uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด